ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง ผู้โดยสารผวากลิ่นคาวโชยทั่วทั้งเครื่องคราบเลือด ชุ่มบนพรม ซึมติดกระเป๋า ทนนั่ง7 ชั่วโมงย้ายไม่ได้ สองสามีภรรยาร้องพบคราบเลือดบนพรมห้องโดยสารกลิ่นคาวโชยทั่วทั้งเครื่อง ก่อนต้องทนนั่ง7 ชั่วโมงย้ายก็ไม่ได้ เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเรื่องราวสุดช็อก นายฮาบิบ บัตทานักข่าวชาวเลบานอน เล่า ส่วนเกี่ยวกับประสบการณ์เดินทางอันเลวร้ายขณะที่เขาเดินทางด้วยเครื่องบินโดยสารสายการบินแอร์ฟรานซ์จากกรุงปารีสฝรั่งเศส เพื่อไปยังโตรอนโตของแคนาดา ก่อนจะพบพรมที่อยู่ใต้เท้าเขาชุ่มไปด้วยคราบเลือด ด้านพนักงานต้อนรับแจ้งปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ไม่สามารถย้ายที่นั่งได้ต้องทนนั่งนานกว่า 7 ชั่วโมง ตามรายงานระบุว่าสามีและภรรยาคู่นี้ขึ้นมานั่งบนเครื่องก็เริ่มมีกลิ่นแปลกๆโชยขึ้นมา ก่อนที่จะพบว่าพรมที่อยู่ใต้เท้าของเขาและภรรยาเปียกชุ่มไปด้วยเลือด หลังจากที่เครื่องเพิ่งขึ้นได้ไม่นาน โดยเป้ที่ใส่แมวของเขาที่วางอยู่ที่เท้าก็ถูกเลือดซึมเปื้อนติดมาด้วย แต่หลังจากที่เข้าแจ้งพนักงานต้อนรับถึงปัญหาดังกล่าวพนักงานก็แจ้งว่าเขาไม่สามารถที่จะย้ายที่นั่งได้เนื่องจากเที่ยวบินนี้มีผู้โดยสารเต็มทุกที่นั่งทำให้เขาต้องทนนั่งอยู่แบบนั้นนานถึง 7 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามนายบัตทาระบุว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องได้นำทิชชู่เปียก และถุงมือมาให้เขาเพื่อใช้เช็ดและทำความสะอาดเป้ที่เปื้อนเลือด และเล่าให้ฟังว่าผู้โดยสารบนเที่ยวบินก่อนหน้านี้มีอาการตกเลือด แต่ยืนยันกับพนักงานทำความสะอาด ได้ขึ้นมาทำความสะอาดและเปลี่ยนเก้าอี้ไปแล้ว แต่ก็อาจจะลืมทำความสะอาดบริเวณพื้น โดยหลังจากเกิดเหตุ 3 วันทางสายการบินได้โทรศัพท์มาเสนอที่จะ ให้บัตรกำนัลมูลค่า 500 ดอลลาร์สหรัฐหรือ 18,000 บาท รวมทั้งให้บริการอาบน้ำให้แมวของเขาด้วย แต่นายบัตทาปฏิเสธไปเนื่องจากเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อันตรายทางชีวภาพอย่างร้ายแรง และควรมีการตรวจสอบอย่างโปร่งใส เพื่อหาตัวคนรับผิดชอบ ทั้งนี้ด้านโฆษกสายการบินแอร์ฟรานซ์ยืนยันกับทาง CNN ว่าเครื่องบินดังกล่าวมีการจองเต็มทุกที่นั่งทำให้ไม่สามารถย้ายที่นั่งให้แก่นายบัตทาได้ พร้อมระบุว่ามีผู้โดยสารบนเที่ยวบินวันที่ 29 มิถุนายนก็เดินทางจากปารีสไปบอสตันล้มป่วย และได้รับการรักษาทันทีที่ถึงสนามบินจริง โดยทางสายการบินเตรียมตรวจสอบเป็นการภายในต่อเรื่องนี้แล้ว ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ